ด้ามต่อเครื่องมือของ osuka ocmc สองห้าสามหกขีดศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ใส่กับอะไรได้บ้างกรรไกรตัดกิ่ง สี่ห้าหนึ่ง เลื่อยมอเตอร์ brushless bar หกนิ้ว สองห้าสามหก เลื่อยของพี่ชาคิด สี่สองเจ็ด แล้วก็ ห้าสามเจ็ด อีกตัวหนึ่งใส่ได้นะครับ มีอีกตัวหนึ่งที่สามารถใส่ได้ก็คือเลื่อยตัดแต่งทรงพุ่มของ osuka ตัวนี้น้ำหนักตัวเปล่าไม่รวมแบตเตอรี่เฉพาะด้ามนะครับสองโลสองขีด ยืดได้เริ่มที่เมตรแปดสิบ ยังไม่ยืดนะ และสามารถยืดได้สูงสุดที่สี่เมตรสิบและสามารถยืดได้อิสระครับอยากได้ยาวเท่าไหร่ ยืดไปล็อก เท่าไหร่ล็อกนะครับ ข้อดีของ สองห้าสามหก ที่อัปเกรดมาจาก หนึ่งห้าสามหก คือ ตามตัวนี้ครับ แล้วก็ ไก safety ไก safety เนี่ยเราไม่ต้องกดด้านข้างแล้ว เรากดตรงนี้ลงพร้อมกับกำแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัว หนึ่งห้าสามหก เนี่ยเราติดปัญหาว่าบางทีเราใส่เลื่อยใส่อะไรแล้วมันกลับด้าน ตัวนี้มีให้ปรับกดปุ่มแดงลงไป ล็อก เก้าสิบ องศา ล็อก แปดสิบ องศา ล็อก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้หมดครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแล้วว่าจะกลับด้านกลับทางนะครับ ในตะกร้าจะแยกชิ้นเอาไว้นะครับ ตะกร้าที่เฉพาะด้ามก็ด้าม เฉพาะกรรไกรก็กรรไกรเฉพาะเลื่อยก็เฉพาะเลื่อยนะครับ พี่อยากได้คู่กับเซตไหน พี่ค่อยกดเอานะครับ ถ้าสมมติว่าพี่จะเอากรรไกรกับด้าม พี่ก็กดกรรไกรใส่ตะกร้าเอาไว้ แล้วก็มากดด้ามใส่ตะกร้าเอาไว้ แล้วค่อยกดสั่งซื้อพร้อมกันนะครับ มันจะได้ไปพร้อมกัน